<laughs> โอ้ย เป็นน้ำเจ้านี่แหละเป้ามิกเห็นบ่ไปเลย <laughs> ค่อยตกเลย <laughs> อ้าวสวัสดีค่ะพี่แมม สวัสดีค่ะพี่แมม สวัสดีค่ะพี่แมม สวัสดีค่ะ เอาอากาศหนาวมาฝากจ้า อากาศหนาวที่นอร์เวย์จ้า อากาศที่ไม่มีแสงแดดแสงตะวันให้เห็นจ้า บรรยากาศตอนเช้า ตอนนี้ก็จะสิบโมงแล้วจ้า ขอบคุณนะคะพี่แมม <laughs> ขอบคุณค่ะ เอาบรรยากาศตอนเช้าๆมาฝากจ้า โอ้ยอากาศไม่ดีค่ะพี่หมอพี่หมอวันนี้น่ะ ไม่มีแดดให้เห็นเลยจ้า อากาศมืดครึ้มจ้า บ่าวมิกทักทายพี่หมอนะคะ บรรยากาศที่เหน็บหนาวจ้า ไร้แสงดวงอาทิตย์จ้า หนาวค่ะพี่แมม หนาวมากจ้า <laughs> บ่าวมิก <laughs> เอาบรรยากาศตอนเช้ามาให้ชมจ้า ไม่นานไม่นานจ้า อากาศหนาว หนาวมากจ้าพี่แมม ไม่มีแสงแดดให้เห็นนะคะ เข้าหน้าหนาวแล้วไม่มีแสงแดดให้เห็นจ้า จะมืดทั้งวัน บ่ายสามก็มืดแล้วจ้าที่นี่ <laughs> บ่าวมิกบ่าวมิก <laughs> เว้าคือเนาะเจ้านี่ บ่าวมิกดีครับ จากพี่หมอนะคะ พี่หมอทักทายนะคะ เว้าคือเนาะบ่าวมิกเนาะ นี่จ้า บรรยากาศตอนเช้าจ้า ตอนนี้เก้าโมงสี่สิบแปดแล้วจ้า ท้องฟ้ามืดครึ้มจ้า สวัสดีทุกท่านเด้อครับ จากพี่หมอวริศนะคะ เอาบรรยากาศหนาวๆมาฝากจ้า ไม่นานค่ะ ไม่นานเดี๋ยวลงแล้วค่ะ ไม่ถึงสิบนาที <laughs> โอ้โฮ บรรยากาศ <chuckles> พี่แหม่มคะ บรรยากาศดีเหรอคะ พี่แหม่มหน้าร้อนน่ะดีกว่านี้จ้ะพี่แหม่ม อันนี้หน้าหนาวแล้วจ้า บรรยากาศ หนาวเย็นมากค่ะพี่แหม่ม สวยมากเลย ขอบคุณค่ะพี่แหม่ม อันนี้ยังไม่สวยนะคะพี่แหม่ม ถ้าหน้าร้อนจะสวยกว่านี้จ้า ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวหิมะจะมาแล้วจ้า อากาศก็จะมืดครึ้มอย่างนี้ละจ้า ไม่มีแสงแดดแสงตะวันให้เห็นจ้า สวัสดีค่ะพี่กัปตันช้าง เอาบรรยากาศมาฝากจ้า กัปตันช้างทักทายบ่าวมิกเด้อ บ่าวมิกทักทายพี่ช้างเด้อ บ่ให้เห็นหน้าดอก <laughs> อยากไปเที่ยวจังเลยสวยแบบนี้ โอ้มามาพี่แมม ยินดีต้อนรับจ้า อันนี้แค่แถวบ้านจ้า ยังไม่สวยเท่าไหร่ค่ะพี่แมม บ้านโสมนี่ค่ะพี่แมม เดี๋ยวจะให้ดูบ้านนี่บ้านเก่าๆจ้า <laughs> บ้านเก่าๆ <laughs> เอาให้ยินเสียงเนาะบ่าวมิก ขอบคุณค่ะพี่แมมขขอบคุณมากๆจ้า เดี๋ยวสิไปหาบ่าวเบียร์อยู่นี่ เดี๋ยวสิไปส่งกำลังใจให้บ่าวเบียร์เดี๋ยวโสมลงโสมสิไปหาบ่าวเบียร์เห็นว่าเพิ่นขึ้นไลฟ์แล้ว เห็นโชว์แวบๆจ้าพี่แหม่ม เดี๋ยวจะไปส่งกำลังใจให้บ่าวเบียร์แล้วก็จะไปทักทาย ทักทาย เอฟ ซี บ่าวเบียร์น่ารักทุกคนเลย <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณมากๆจ้าพี่แมม อุ้ยหนาว <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะพี่แมม ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามา ชมบรรยากาศหนาวๆ <laughs> หนาวมากค่ะหนาวมากเลย มือเย็นหมดแล้ว ขอบคุณนะคะพี่แมม ขอบคุณบ่าวมิกเด้อ ขอบคุณพี่หมอวลิต ขอบคุณพี่กัปตันช้าง ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาให้กำลังใจสมนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า มันหนาวสมสิลงแล้ว <laughs> เอาบรรยากาศ บรรยากาศยามเช้าที่บ่มีแสงแดดมาฝากจ้า อยากให้เห็นบรรยากาศนอร์เวย์เป็นจั่งใด เดี๋ยวจักหน่อยหิมะก็ตก เดี๋ยวสิเอาบรรยากาศหิมะตกมาฝากจ้า หนาวแล้วหนาวแล้วจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า <laughs> บ่าวมิกบ่าวมิก <laughs> หนาว หนาวมากหนาวมาก พี่กัปตันช้างทักทายพี่แหม่มนะคะ คุณแหม่มสวัสดีครับบ่าวมิกกะยิ้ม พี่แหม่มก็สวัสดีกัปตันช้าง พี่ปรัชญา ทักทายพี่กัปตันช้างนะคะ เสร็จแท้ในฝันพี่สม ปุยปุย <laughs> อุ้ย คือเนาะ หนาวหนาว บ่หนาวบ่ หนาวหนาวหนาวอ้อมอ้อม ไปแล้วไปแล้วจ้า เดี๋ยวให้มันถึง ขึ้นไม่นานไม่นานสิบสิบนาทีก็พอแล้วหนาวจ้า ให้ชมบรรยากาศ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามานะคะ อากาศหนาวมากจ้า หนาวมากจ้า ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า เจอกันในฝันเด้อบ่าวมิกเด้อเจ้านะ <laughs> อ๋อจ้าจ้าขอบคุณค่ะพี่แมม เดี๋ยวหน้าหิมะตกเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูนะคะพี่แมม ขอบคุณพี่แมมที่เข้ามาให้กำลังใจจ้า ขอบคุณมากๆค่ะ บรรยากาศตอนเช้าของนอร์เวย์จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะพี่แมม ช่วงนี้อากาศหนาวจ้า จะไม่มีแสงแดดแสงตะวันให้เห็นนะคะ จะมืดครึ้มอย่างนี้จ้า บ่ายสามก็จะมืดเหมือนทุ่มหนึ่งบ้านเราแล้วค่ะ ตอนนี้ก็สิบจะสิบโมงแล้ว อากาศ ที่ขาวๆนะคือหมอก หมอกนะคะพี่แหม่ม ที่มองไปเห็นขาวๆนะคือหมอกจ้า <laughs> มันหนาวค่ะพี่แหม่ม อากาศ อากาศหนาวค่ะ ขอบคุณค่ะพี่หมอ ขอบคุณค่ะ เอาบรรยากาศหน้าหนาวมาฝากจ้า ที่เขามองไปขาวๆนะคือหมอกนะคะ หมอกปกคลุมไปหมดเลยจ้า บริเวณบ้านจ้า บ้านหลังเก่าๆไม่อยากให้เห็นเลย <laughs> <laughs> พี่หมอพี่หมอ เห็นไหมรถก็คลุมไว้แล้วนะพี่หมอ รถนอนคลุมไว้แล้ว สวัสดีค่ะพี่วรพล เอาบรรยากาศตอนเช้ามาฝากจ้า บ่าวมิกทักทายพี่วรพลนะคะ เอาบรรยากาศตอนเช้ามาฝากจ้า บรรยากาศหนาวหนาวจ้า มีแต่หมอกปกคลุม พี่วริศสวัสดีครับ จากพี่วรพลนะคะ สวัสดีค่ะบ่าว สวัสดีค่ะบ่าวมิก จากพี่แหม่มนะคะบ่าวมิก พี่แหม่มทักทายเด้อบ่าวมิก พี่แหม่มอยู่ราชบุรีนะคะบ่าวมิก ทักทายเพิ่นเด้อ ป้าปาแยกย้ายเจอกันในฝันเด้อพี่โสมจ้าจ้าจ้า <laughs> พี่วรพลทักทายพี่แหม่มนะคะ พี่แหม่มดีครับ จากบ่าวมิกค่ะ บ่าวมิกสวัสดีครับ จากพี่วรพลนะคะ สีลูก <laughs> จังแม่นเนาะจังแม่นเนาะบ่าวมิก <laughs> หนาวหนาวสมสิลงเหรอเด้อจ้า สมขอขอบคุณหลายๆทุกๆกำลังใจจ้า พี่แม่มจ้า เจอกันที่บ้านบ่าวเบียร์นะคะ พี่แมมขอบคุณมากๆจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาส่งกำลังใจให้เด้อจ้า หนาวแฮงจากสิเข้าเฮือนแล้ว ขอบคุณค่ะ พี่วรพลบ่าวมิก พี่หมอวริศและทุกๆคนนะคะ พี่กัปตันช้าง ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ที่เข้ามา <laughs> หนาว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  <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องจำได้ด้วยว่าพี่อยู่จังหวัดจำได้ค่ะจำได้ค่ะ พี่แหม่มถ้ามีโอกาสได้กลับไทยจะไปเยี่ยมเยียนนะคะ พี่แหม่มขอบคุณมากๆจ้า ไปแล้วเด้อหนาวจ้า <laughs> ว่าวมิกไปป้าว่าวมิกก่อน ขอบคุณทุกๆกำลังใจอีกครั้งจ้า ไปแล้วไปแล้วดูแลสุขภาพนะคะ <laughs> พี่แมมเราไปเจอกันบ้าน บ่าวเบียร์เด้อ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว ขอบคุณค่ะ